ก็พามาชมต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ ต้นนี้ก็ ยอดด้วยสิครับ แตกยอด ถ้ายอดเดินแบบนี้ แตกยอดแบบนี้แสดงว่ารากเดินแล้วนะครับ แสดงว่ารากเขาเดิน แล้วก็เขาได้รับการเจริญเติบโตที่สมดุลนะครับ ทีนี้ก็ดูที่ลำต้นลำโคนนะครับ ก็โอ้โหก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ วันนี้ดูแล้วสมบูรณ์ดี ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ต้น แป้นพิจิตรเหมือนกันนะครับ ซื้อมาจากที่เดียวกัน รากเขาเดินแล้วนะครับ เมื่อรากเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้ว ตัวนี้คือรากเขานะครับ เราต้องกลบดินให้กบนี้เลยนะครับ เขาจะอาจจะไม่เหมือนพวกทุเรียนพวกอะไรนะครับ ถ้าเป็นมะนาวเนี่ยเขาก็โตไม่ยากนะครับ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับต้นนี้ แตกยอดแล้วแสดงว่ารากเริ่มเดินนะครับ เราก็จะ มาติดตามดูต้นไม้ที่สวนหลังบ้านทุกๆวันนะครับ ตอนนี้ เดือนกันยานะครับ ขณะนี้เป็นเดือนกันยา ก็แปลกใจนะครับ พายุฝนก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ตอนขณะที่ถ่ายทำอยู่นี้ก็ ตกลงมาอีกแล้วนะครับ เป็นตกปล่อยๆนะครับ ให้ดูในสวน ในสระน้ำนะครับ จะเห็นเลยครับ นั่นคือเม็ดฝนที่ ลงมานะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่เข้าบ้านนะครับ เพราะว่าได้เดิน มาดูสวนหลังบ้านแล้วรู้สึก ชื่นใจนะครับ รู้สึกมีความสุขนะครับ ฝนก็ลงเม็ดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ